สวัสดีจ้า เขียวหวานชาแนลเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
ทำไมมันเพิ่งขึ้นอ่ะ
อีก5คนสุดท้ายค่ะพี่
บังอะ
อีก5คนสุดท้ายนะจ๊ะ ตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตมาก พี่กดยืนยันออเดอร์ด้วยนะ
เฟื่องมันบัง
ขอบคุณนะพี่วินนี่
กดยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะ
ลืมใส่เกลือหรือเปล่า
ให้กดสั่งซื้อยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ เหลืออีก5ตะกร้าสุดท้าย
5ตะกร้าสุดท้ายค่ะพี่5ตะกร้าสุดท้าย ใช้สูตรไหนหมดใช้สูตรไพรหมด2กระปุกแฟนบอกหยุดใช้ก่อนขาวสว่างมากขอบคุณมากเลยค่ะพี่ไม่ต้องหยุดค่ะพี่เราเป็นคนสวย เราเป็นคนสวยเราจะไปหยุดใช้ไม่ได้รอบที่แล้วได้272รอบนี้ถือกว่าเก่าไปอีกรอใช้ค่ะเลิศค่ะพี่ถูกไหมหนูจัดไปรอบที่แล้ว272นะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครได้ราคา269รีบกดเอาเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้น
ขัดได้5 วันแล้ว
เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะใครที่เข้ามาใหม่ฟังดีๆนะเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นและจริงๆอ่ะคือสครับใช้ดีมากถ้าไม่ดีลูกค้าไม่มากล้าการันตีขนาดนี้
อยู่บ้านเนี่ย
ขัดได้5 วันแล้วจุดด่างดำ
ลดลงมาก
จางลงมาก
ผิวใสขึ้นถูกต้อง
เพราะมันคือความจริง
บ้านอยู่สูงนี่
พี่ ถ้าเกิดไม่ดีจริงลูกค้าเก่าไม่มาคอมเมนต์และลูกค้าเก่าจะไม่กลับมาสั่งซ้ำเพราะฉะนั้นวันนี้ราคา269 บาททุกคนต้องรีบกดหนูให้อีกแค่5ออเดอร์สุดท้ายมันจะหมดแล้ว
ขนาดไปตกปลามาโลยังไม่มองเลยโอ้ตกปลาเป็นชั่วโมง ยืนตากแดด
เสียงเว้าอยู่นี่อันไทยบ้านกลางเมือดบ้านนี่ฮอดจากยางมาซื้อหรอคิดว่า
บ่ต้องย่านครับ บ่ต้องย่านครับ เพราะว่ามีสครับอยู่ตากแดดมากันหูซื้อว่าหมองค่ำกับคัดไปครับ
ดีจริงค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ มาซัมซุงสวยมากขอบคุณค่ะกดตะกร้าได้เลยนะคะพี่ๆราคานี้นะ
ขึ้นหมดอัน
เอาหมดล้อตัวเองหมดล้อดูดิ
หมดแล้ว
หมดแล้ว เห็นไหมหนูบอกแล้วนะว่ามันหมดเร็วมากมันหมดเร็วมากแล้วมันขายดีมากพี่ๆมันขายดีแล้วมันไปไวมาก
เพราะว่ามันเห็นผลไงครับ
ใช่เพราะมันเห็นผลแล้วคือเชื่อไหมตั้งแต่หนูทำแล้วหนูมั่นใจว่าสครับตัวนี้คือไปดีขายดีเพราะหนูมั่นใจเลยมันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกพี่มันผลัดเซลล์ผิวนึกออกปะคือการขัดสครับมันเป็นการผลัดเซลล์ผิวแล้วทำให้ผิวเราใสขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกเลยทุกวัน7วันพี่รู้เรื่องผิวจะใสขึ้นเนียนขึ้นเลยนะจ๊ะ
สิว สิวอยู่หลังก็หายเด้อ
ใช่มีใครไม่ทันอยากได้ราคานี้ไหม หรือพี่อยากจะไปกดราคา290ในคลิปหรือไลฟ์อื่นๆอยากได้ราคา269ไหมจ๊ะ
อยาก
นี่ผู้ใหญ่ใจดีเขาไปแจกเขาบอกแจกเหรียญให้
อยากได้ราคา269ไหมจ๊ะ ใครอยากได้พิมพ์คำว่า อยากได้มาค่ะ ใครอยากได้พิมพ์คำว่าอยากได้มาค่ะ
พิมพ์เข้ามา
เออใส่นี้ก็อร่อยนะ
พี่เพิ่งเข้ามากำลังจะกดสั่งหมดไวจัง หนูเติมให้ได้ถ้าพี่อยากได้พี่พิมพ์คำว่าอยากได้มา อยากได้พิมพ์คำว่าอยากได้มาขาวจริงเราดำกรรมพันธุ์ยังขาวคือปังมากขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะตัวเองที่มากลับมารีวิวนะคะคือถ้าเกิดมันไม่ดีจริงลูกค้าเก่าไม่กลับมารีวิวหนูบอกตลอดเลยนะว่าถ้าเกิดว่าใช้ไม่ดีให้มาเม้นด่าได้เลยแต่ไม่เคยมีใครมาเม้นด่าเลยพี่ไม่เคยมีใครมาเม้นเลยว่าใช้ไม่ดีไม่เคยมีใครมาเม้นเลยว่าเกลือสครับบาดผิวเกลือสครับหยาบเกลือละเอียดไม่บาดผิวเกลือนุ่มมาก อยากได้จ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเปิดต่อเลยตัวเองเปิดต่อเลย
กดต่อเลย
เลย
ใครกดก็รีบกดนะครับกดนะครับก็ได้
เปิดต่อให้อีก20คนนะพี่นะรอบนี้นะให้20คนนะ
พี่จะได้ทั้งสครับในราคา269 บาท1แถม1แล้วก็พี่จะได้เหรียญในสมบัติไปด้วยนะครับพี่รีบกดเลยนะครับ
กดเอาเหรียญได้ด้วยนะเนี่ย
มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาเปย์
ขาดตั้งแต่14 ตุลาตอนนี้1 พฤศจิกาเนียนขึ้นมากเลยเนาะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากอยากได้จ้าพี่ใครอยากใสอยากขาววันนี้โอกาสดีวันนี้โอกาสดีราคาดีมากๆนะคะใครอยากใสอยากขาววันนี้ราคาดีโอกาสดีมากเพราะฉะนั้นพี่ต้องกดค่ะพี่
เตรียมกด
ปกติสั่งสครับ ปกติสั่งสครับก่อนส่งต้องมีพนักงานโทร confirm ออเดอร์ไหมคะ มีไหม เดี๋ยวถามให้ก็ได้
แบบไหนทำแป้ง
หมดรอค่ะ
confirm แบบไหนแบบว่าได้อย่างนี้เหรอว่า
เพราะว่าสั่งอันนี้หรือเปล่าคะใช่อันนี้หรือเปล่าเงี้ยใช่ไผ่หรือเปล่ามะขามหรือเปล่าอย่างนี้เหรอ
สั่งอันนี้หรือเปล่าคะนี่เหรอ confirm มีค่ะเขาบอก
มีใช่ไหม อยากกดบละกดบอเป็นได้แต่290แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมีตะกร้า
มีค่ะพี่ๆมีคนโทร confirm ออเดอร์ค่ะ มีคนโทร confirm ออเดอร์ค่ะพี่ๆค่ะ
ฟ้าเป็นพัน
เพราะว่าเราต้องเช็คความเรียบร้อยของลูกค้านะคะ
เป็นพันคนนี่นะ
ไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพนะพี่ๆนะ